4 ทางออกและแนวทางการดำเนินคดีเมื่อถูกฟ้องคดีแพ่ง เมื่อเราถูกฟ้องคดีแพ่งเนี่ยเราจะเดินไปทางไหนเรามีทางออกยังไงบ้างถ้าคุณถูกฟ้องคดีแพ่งคุณจะต้องรีบมาหาทนายความเอาหมายศาลมาให้กับทนายความมาเล่าเรื่องจริงทั้งหมดให้กับทนายความฟังว่าเรื่องนี้ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงมีเอกสารหลักฐานพยานบุคคลพยานเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องนำมาด้วยให้ทนายความมาตรวจสอบข้อเท็จจริงประเมินรูปคดีทีนี้พอทนายความประเมินรูปคดีเสร็จแล้วเนี่ยทนายความก็จะวางรูปคดีแล้วก็จะหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับคุณซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยผมแบ่งแนวทางการดำเนินคดีทางออกคดีเนี่ยแบ่งออกเป็น4แนวทางด้วยกันตามแต่รูปคดีของคุณเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลยครับสำหรับรูปคดีแรกนะครับรูปคดีแรกเนี่ยในกรณีที่สอบข้อเท็จจริงแล้วรูปคดีไม่มีทางสู้ได้เลยตัวอย่างเช่นคุณไปกู้ยืมเงินเขามาจริงแล้วก็มีหลักฐานมีสัญญาเขาคิดดอกเบี้ยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างหรือว่าคุณไปผิดสัญญาคุณไปรับเงินเข้ามาแล้วคุณทำงานให้เขาไม่ตรงตามกำหนดไม่มีเหตุจะแก้ตัวอะไรได้เลยสำหรับกรณีแบบนี้ทางออกในการดำเนินคดีเนี่ยเราก็ต้องไปเจรจาทางปฏิบัติก็จะส่งทนายความเข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหายขอลดจำนวนยอดเงินหน่อยได้ไหมขอลดดอกเบี้ยหน่อยได้ไหมขอแนวทางการผ่อนชำระหน่อยได้ไหมส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 80-90% ในชั้นศาลเนี่ยเวลาคุณให้ทนายความเข้าไปเจรจาเนี่ยคุณจะได้ข้อเสนอที่กลับมาเนี่ยไม่มีใครเขาจะมาบังคับคุณถึงขนาดว่าเฮ้ยต้องจ่ายงวดเดียวภายใน3เดือน6เดือนส่วนใหญ่แล้วผู้พิพากษาผู้ไกล่เกลี่ยหรือแม้กระทั่งทนายความโจทก์เองเนี่ยเขาก็มีความเข้าใจเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลแล้วเนี่ยมันต้องเข้าสู่กระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ยกันเพราะฉะนั้นแล้วในกรณีที่รูปคดีคุณไม่มีทางสู้ได้เลยก็ใจเย็นๆส่วนใหญ่ทนายความเนี่ยเขาก็จะไปคุยหาทางออกให้คุณอาจจะไปลดยอดไปผ่อนชำระได้หมดแหละครับภายในระยะเวลาที่มันพอสมควรมันก็ขึ้นอยู่กับความใจดีของเจ้าหนี้แต่ละคนแต่สมมุติว่าทางเจ้าหนี้ไม่มีทางออกให้เลยบอกว่าคุณต้องชำระเต็มภายใน1วันภายใน1เดือนอย่างเงี้ยทนายความก็สู้คดีให้แต่สู้เนี่ยไม่ได้สู้หวังชนะนะพูดตามตรงเลยว่าสู้หวังยื้อเวลาสู้คดีไปเลื่อนคดีไปให้มันนานที่สุดสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณฟื้นแล้วคุณก็ค่อยไปเคลียร์ไปเจรจาไปหาทางออกกับเขาอันนี้คือแนวทางแรกคือกรณีที่มันไม่มีทางสู้ได้เลยนะครับแต่มันก็ยังมีทางออกต่อมาสมมุติว่ารูปคดีเนี่ยมันสู้ได้บางส่วนตัวอย่างเช่นเขาฟ้องคดีกู้ยืมเงินคุณมาแต่ว่าเฮ้ยปรากฏว่าที่ผ่านมาคุณจ่ายดอกเบี้ยเกินกฎหมายมาตลอดเลยคดียังพอมีทางสู้ได้ว่าไอ้ดอกเบี้ยที่เกินกฎหมายมาเนี่ยมันยังพอเอามาหักต้นเงินได้หรือเขาฟ้องคดีละเมิดคุณมาแต่เขาเรียกค่าเสียหายมาสูงเวอร์เลยมันก็ยังพอสู้ได้ว่าค่าเสียหายมันสูงเกินส่วนเนี่ยในคดีแบบนี้ทางปฏิบัติทนายความก็จะต้องยื่นคำให้การต่อสู้คดีไปตามความเป็นจริงนะครับสู้ว่าเป็นดอกเบี้ยเกินอัตราเกินต้นสู้ว่าค่าเสียหายสูงเกินสมควรนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทนายความจะต้องร่างคำให้การให้ดีให้ละเอียดเพราะว่าถ้าเกิดคุณร่างคำให้การดีการเจรจาต่อรองมันก็จะดีเข้าไปด้วยเพราะว่าทนายฝั่งโจทก์หรือแม้กระทั่งตัวโจทก์เองหรือแม้กระทั่งผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาเนี่ยพอเขาเห็นคำให้การที่หนักแน่นแน่นอนว่าการ negotiate การต่อรองกันเนี่ยมันจะมาทางเราในชั้นเจรจาไกล่เกลี่ยเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะพอมีข้อต่อสู้กันเนี่ยทางปฏิบัติของผมเองเนี่ยจะไม่สู้อย่างเดียวนะครับผมจะเจรจาก่อนเสมอเอาโอเคผมเป็นหนี้คุณจริงแต่ที่ผ่านมาคุณก็ได้ดอกไปเยอะแล้วลดต้นให้ผมบ้างสิคุยกันด้วยความสมเหตุสมผลอ้าวผมผิดจริงนะผมละเมิดจริงผมประมาทจริงแต่ค่าเสียหายมันสูงเกินไปเท่านี้ได้ไหมขอต่อรองขอผ่อนได้ไหม ถ้าเป็นทนายความที่เป็นมืออาชีพเนี่ยฝั่งโจทก์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่คุยเจรจากันจบหมดอันนี้คือทางออกในคดีที่มีหน้าสู้บางส่วนข้อที่3เนี่ยคือกรณีที่ผมสอบข้อเท็จจริงแล้วคุณไม่ผิดเลยรูปคดีคุณชนะแน่นอนหรือโอกาสชนะสูงมากตัวอย่างเช่นฟ้องคดีละเมิดมาโอ้โหร้อยเวรชี้แล้วว่าคุณไม่ได้ประมาทนะครับพยานฐานชี้เลยว่าคุณไม่ได้ประมาทหรือกู้ยืมกันนะปรากฏว่าเป็นสัญญากู้ปลอมคุณไม่ได้ลงลายมือชื่อเลยเขาฟ้องคดีมาโดยไม่สุจริตคุณไม่ผิดเลยคดีประเภทนี้ผมแนะนำเลยว่าคุณไม่ต้องไปศาลชั้นเจรจาไกล่เกลี่ยให้ทนายความไปผมไปผมจะพูดคำเดียวคดีนี้ผมไม่คุย อย่าเสียเวลาคุยกันผมไม่คุยในบางคดีเนี่ยเราไม่ผิดเราไม่สมควรจะต้องรับผิดเลยเนี่ยบทเราจะแข็งเราก็ต้องแข็งใครจะบีบเราศาลจะบีบเราผู้ไกล่เกลี่ยจะบีบเราเนี่ยผมไม่คุยเพราะว่าผมไม่ผิดคุยมีทางเดียวคือถอนฟ้องถอนฟ้องผมไปแล้วผมจะไม่ฟ้องกลับถอนฟ้องผมไปแล้วจะไม่เสียเวลาเพราะฉะนั้นในกรณีที่ข้อเท็จจริงว่าเราถูก 100% นะครับเราไม่มีความรับผิดตามกฎหมายเลยฟ้องคดีโดยไม่สุจริตทางปฏิบัติคือให้ทนายความเข้าไปสู้คดีเลยนะครับแต่นี่ต้องดูดีๆนะอย่าไปหลอกตัวเองนะไม่ใช่รูปคดียังก้ำกึ่งอยู่ก็ยังไปหลอกตัวเองว่าชนะแน่นอนอันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการวินิจฉัยคดีความของทนายความนะครับต้องเบสออนหรือตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงไม่งั้นคุณจะตั้งรูปคดีผิดพลาดแล้วก็จะเกิดความเสียหายต่อมาเป็นโดมิโนข้อ4นะครับข้อ2เนี่ยคือสู้ได้บางส่วนส่วนหนึ่งสู้ได้ส่วนหนึ่งสู้ไม่ได้แต่ข้อ4เนี่ยคือกรณีที่รูปคดีทั้งคดีเลยเนี่ยมันก้ำกึ่ง winner take all นะครับหมายความว่าผู้ชนะก็จะชนะทั้งหมดเลยผู้แพ้ก็คือจะแพ้ทั้งหมดเลยตัวอย่างเช่นคดีเปิดทางภาระจำยอมแล้วกันเปิดทางจำเป็นอย่างเงี้ยถ้าสมมติเป็นฝ่ายโจทก์เขาฟ้องมาเขาชนะเขาก็ได้ทางถ้าแพ้มาเราก็เสียทางจะต้องดูพยานหลักฐานของทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะแพ้หรือชนะ 100% เนี่ยในคดีที่รูปคดีแบบมันยังก้ำกึ่งแบบเนี้ยส่วนใหญ่ผมก็จะแนะนำลูกความนะครับว่าเจรจาคือทางออกที่ดีที่สุดอ้าวเขาฟ้องเปิดทางมากว้าง5เมตรเอานะใช้ร่วมกันแล้วการทางเนี้ยเอาไป3เมตรพอแล้วคุณก็จ่ายค่าใช้ทางมาคุณไม่ที่ปรับปรุงทางหรือว่าสมมติฟ้องคดีกู้ยืมมาเซ็นไว้เป็นลายมือชื่อเราจริงแต่เขาไปกรอกที่หลังแต่ว่าบางทีมันก็พิสูจน์ยากว่าเขากรอกทีหลังอย่างเงี้ยรูปคดีมันยังก้ำกึ่งอยู่เลยถ้าชนะก็คือไม่ต้องจ่ายเลยถ้าแพ้คือต้องจ่ายหมดเฮ้ยเราคุยกันดีกว่าขอผ่อนชำระขอลดยอดขออะไรนะครับในคดีที่รูปคดีก้ำกึ่งอยู่การเจรจาคือทางออกที่ดีที่สุดยกเว้นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตึงเกินไปสมมุติว่าฝ่ายโจทก์ตึงผมไม่เจรจาผมฟ้องมาเท่านี้ผมก็ต้องได้เท่านี้ฝ่ายจำเลยบอกยังไงบาทเดียวก็ไม่เสียที่วาเดียวก็ไม่เสียไอ้แบบเนี้ยมันก็คงคุยกันไม่ได้มันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสู้คดีให้ศาลเป็นคนตัดสินทนายความก็ต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปเนี่ยคือ4แนวทางแล้วก็ทางออกเมื่อคุณถูกฟ้องคดีแพ่งเนี่ยไม่ใช่ทุกคดีมีทางสู้แต่ทุกคดีมีทางออกมีทางออกที่ดีที่สุดให้กับคุณอยู่เสมอแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องมาปรึกษาทนายความมาพบทนายความที่เชี่ยวชาญแล้วก็จริงใจกับคุณให้คำปรึกษาอย่างถูกต้องกับคุณไม่ใช่ว่าคดีไปไม่ได้คดีมันแพ้แน่ๆก็ไปยุให้คุณสู้คดีสู้ได้วินิจฉัยข้อกฎหมายพลาดก็ไปให้คุณยอมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหาทนายความที่มีประสบการณ์แล้วก็ไว้วางใจได้สำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆหรือผู้มีคดีความที่มาฟังคลิปนี้ก็จะได้รับประโยชน์นะครับหากสงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ผมยินดีตอบให้ทุกคำถามครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ